ครับที่ท่านเห็นอยู่นี่นะครับคือ XIM Condo นะครับ XIM Condo เนี่ยอยู่สามแยกพระประแดงนะครับ แต่ว่าตอนนี้เราอยู่กันที่ราชบูรณะนะครับผม ก็เราใช้กล้องซูมแบบสุดฤทธิ์สุดเดชเลยนะฮะซูมไปหา XIM Condo นะครับ ก็เห็นว่ามีการก่อสร้างผมเห็นคนเดินอยู่นะเห็นคนไหมชุดดำๆเดินอยู่ ก็ผมว่าน่าจะชั้นบนแล้วแหละเพราะว่าดูทรงแล้วข้างบนเป็นเหมือนกับเป็นโคมนะเป็นโคมสวยๆนะ โอเคดูชัดๆนี่มีคนงานเดินอยู่นะนั่นแหละตัวชุดดำๆเห็นปะ เดินอยู่เดินอยู่ เดินเดินเดินนะ อันนี้กล้องนี้ซูมไกลมากนะครับผม อยากให้เดี๋ยวให้ดูนะครับว่าตอนนี้เราอยู่ที่ไหนนี่เราอยู่ราชบูรณะครับ นี่ <laughs> นี่เลยอยู่นี่เลยเห็นไหมโอ้โห นะครับ ซูมออกไปนะฮะซูมออกไปดู กล้องนี้เขาบอกว่า 30x นะฮะนี่ซูมไปได้ ดูซูมใหม่ซูมใหม่วื้อเข้าไปนะ XIM Condo ครับ วันที่ 25 เมษายนนะ 2567 นะ ก็ไม่รู้จะเสร็จเมื่อไหร่นะครับเราก็แอบดูอยู่เรื่อยๆนะครับ ถือว่าทำไวนะผม แอบมาดูเช้าเย็นก็มีการก่อสร้างมีการขยับเขยื้อนอยู่ตลอดเวลานะครับ เดี๋ยวเสร็จแล้วคงได้เห็นหน้าตานะครับจากมุมนี้นะฮะวันนี้ลากันไปก่อนนะครับสวัสดีครับ